ที่ห้าถ้าสั่งแล้วสั่งได้เลยค่ะ
สี่ไส้นะ มีข้าวโพด เห็ดนะครับ
มีเผ็ดกับไม่เผ็ดค่ะน้ำจิ้มแยกได้นะคะ
น้ำจิ้มมีสองอย่างนะครับ
หน่อไม้ค่ะ
อันนี้หน่อไม้นะครับหน่อไม้
น้ำจิ้มไม่ต่างน้ำจิ้มเดียวกันเลยค่ะนอกจากว่าจะมี
ปลาปากหม้อ
เป็นที่เดิน
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านปากหม้อเจนะครับ
แก๊สหมดก่อน ปากหม้อไส้ผักค่ะ
ครับไส้ผักนะครับ
ค่ะอันนี้บายนี้เลยค่ะคุณลูกค้า
ครับ ก็พิกัด พระรามสองซอยสี่สามนะครับ
ห้าสิบ
เป็นหมู่บ้านสินทวีนะครับ
เป็นปากหม้อไส้ผักแป้งสดแป้งบางนะคะคุณลูกค้าเรามีด้วยกันทั้งหมดแปดไส้
ครับ แปดไส้นะ
วันนี้เป็นเจมีกวางตุ้งแต่ของเราขายมังสวิรัติที่เป็นที่ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะก็จะมีกุ้ยช่ายค่ะ
ครับ ครับ อ๋อครับผม
ของเรามีสาขาอยู่ที่เซ็นทรัลบางนานะคะ
ครับ ขายแต่ผักอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ขายแต่ผักอย่างเดียวนะครับ เบอร์ที่ร้านเบอร์อะไรนะ
เบอร์ลูกสาว
รับออกออกหน้างานด้วยใช่ไหม
ศูนย์เก้าห้าค่ะ
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งสี่ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์
สามเจ็ดหนึ่งห้าค่ะ
สามเจ็ดหนึ่งห้านะฮะ
ค่ะติดต่อได้เลยชื่อชื่อปูค่ะ
คุณคุณพี่อะไรนะ พี่ปูนะคุณ
ค่ะชื่อคุณ
ค่ะ
พี่ปู
ปูค่ะ
ครับ ปากหม้อไส้ผักน้องทูพีนะฮะ
ค่ะ
เจนะฮะ
สั่งได้นะคะคุณลูกค้าสั่งไว้ก่อนได้นะคะ
คุณลูกค้าคะตอนนี้เป็นคิวที่ห้าถ้าสั่งแล้วสั่งได้เลยค่ะ
ก็สี่ไส้นะ มีข้าวโพดมี เห็ดนะครับ
กวางตุ้งค่ะเราเปลี่ยนเป็นกวางตุ้งปกติมันจะเป็นกุ้ยช่าย
อ๋อเปลี่ยนเป็นกวางตุ้ง อ๋อปกติเป็นกุ้ยช่ายอันนี้ว่า
ใช่ค่ะถ้าเป็นมังสวิรัติเราก็จะเป็นกุ้ยช่าย
ครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นเจเราเปลี่ยนเป็นกวางตุ้ง
เจก็ห้ามทานของฉุนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะขอโทษ
อยู่อยู่นี่มาขายวันไหนบ้างฮะ
ขายทุกวันค่ะ
ด้วยค่ะวันนี้ขอโทษ
ขายทุกวันเลยนะฮะไม่มีวันหยุดเลยนะ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยครบค่ะ
ใช่แล้ว
กี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ
ไส้สี่หน่อไม้ถูกค่ะ
เอ่อตีห้าครึ่งค่ะถึงเก้าโมงครึ่งค่ะ
สิบสาม
ตีห้าครึ่งถึงเก้าโมงครึ่งนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เอาหนุนได้นะ
พี่ขา เดี๋ยวคุณลูกค้ารอหนูหน่อยนะคะหนูมีคิวได้ค่ะรวมเลยหรือเปล่าคะเดี๋ยวหนูขอจดออเด
คิวยาวมากเลยนะ
ไม่ทันนะคะตอนนี้
อร์แป๊บนึงค่ะ
ทำไม่ทันแล้ว
คุณลูกค้ารวมนะคะชื่อคุณอะไรคะคุณเล็กนะคะ ได้ค่ะทั้งหมดมีสี่คิว สี่คิวสองชุด
อันนี้หนึ่งชุดก่อนค่ะ
ค่ะของคุณลูกค้าแล้วค่ะ
ชุดชุดละเท่าไหร่นะ
อันนี้ห้าสิบบาทค่ะได้สิบสามชิ้น
ได้ค่ะคุณลูกค้ามาจอดตรงนี้
ชุดละห้าสิบได้สิบสามชิ้นนะครับ
ค่ะ ถ้าถ้าสี่สิบได้เก้าชิ้น
ถ้าสี่สิบได้เก้าชิ้นเริ่มต้นที่สี่สิบบาท
สี่สิบบาทใช่ค่ะสี่สิบบาทอิ่มเลย
ครับผมเริ่มต้นที่ ครับอิ่มเลยนะใครที่ชอบทานเจนะ
อิ่มบุญด้วยกันนะคะได้รอเลยนะคะ ถ้าไม่ทันนี่เรียกไม่ได้ เรียกไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
ถ้าทันนี่จะเรียกไม่ทัน เพราะมีออเดอร์ยาวเลย
ออเดอร์ยาวเลยนะฮะ
สองสองอันผสมกันได้ป่ะ
ทำไม่ทันแล้วครับ
เดี๋ยวจะแดง
ทำไม่ทันค่ะ แก๊สก็ไม่อำนวยให้เลยค่ะตอนนี้
ขายขายมานานแล้วเหรอครับ
ขายมานานแล้วค่ะสิบปีแล้ว
สิบปีแล้วนะครับเอ่อเป็นพวกมังสวิรัติอย่างเดียวเลยนะครับ
ใช่ค่ะมังอย่างเดียวเลย
ช่วงเทศกาลเจก็เป็นเจนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปรับไส้มาเรื่อยๆให้มันมีหลากหลาย
ครับ โอ้ ครับ แป้งนี่ใช้เป็นแป้งอะไรครับ
ผสมกันเป็นสูตรของทางร้านเลยค่ะจะมีทั้งหมดสี่ละสี่สูตรสี่สี่สี่แป้งเลยใช่
เป็นสูตรทางร้าน สี่ สี่แป้งโอ้โห
มันถึงได้ออกมาเหนียวนุ่ม
ครับ
ลูกค้าของน้องทิพย์เหรอ
แป้งบางนะฮะสูตรแป้งบาง
น้องทิพย์ลูกรอคิวแป๊บนึงนะคะ คุณแม่หนู ลูกค้าของน้องทิพย์นะคะลูก น้องทิพย์แล้วก็น้องปอ แล้วก็คุณนัทลูก
เอ่อคิวยาวครับ
อยู่อย่าง
แล้วก็คุณชายด้วยลูก ทั้งหมดหกสี่คิวห้าคิวแล้วลูก
ใครจะมาทานก็สั่งไว้ก่อนนะครับสั่งไว้ก่อน
ลูกสาวสวัสดีค่ะวันนี้เอาไหม
สั่งไว้ก่อนได้
ไม่เอานะ โอเค
ของเค็มไหม
ค่ะเดินดีๆนะลูก ระวังรถนะลูกนะค่ะไปดีๆนะลูกนะ
คิว
ค่ะคุณแม่ค่ะคิวนี้แล้วก็ของคุณแม่แล้วค่ะ ลูกค้าของน้องทิพย์นะลูก น้องทิพย์หน่อไม้กระหล่ำปีสองไส้นี้
ไม่เอา
ไม่เอา
แก๊สอยู่ด้วยจ้า
พอดีขอโทษค่ะแก๊สหมดกระทันหันโทษทีเถอะ
แก๊สหมดแล้วฮะ
ปกติไม่เคยให้พลาดอย่างนี้เลยค่ะ แม่จ๋าแม่ไปยืนรอในเซเว่นไปแอร์เย็นๆ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้ารอคิวไหมคะ อ่าตอนนี้คิวที่ห้าค่ะ
แต่ละวันนี้ขายกี่ชุดครับแต่ละวัน
อ๋อต่อวัน
ครับ
น่าจะสัก สองร้อยชุดได้ค่ะ
สองร้อยชุดนะฮะ
ค่ะ
โอ้โห
แต่ว่ามันก็ต้องเร่ง speed เพราะว่าเวลามันน้อยใช่ค่ะ
เวลาน้อยนะฮะ ขายไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ
ใช่ค่ะประมาณสี่ห้าชั่วโมงเองตั้งแต่ตีห้า
ครับสี่ห้าชั่วโมงเอง แต่สายมาคนก็จะวายนะครับตลาดนี้ครับ
ใช่ค่ะใช่เป็นตลาดเช้าค่ะ
ตลาดเช้านะ
อ๋อลูก
ได้ค่ะ อันนี้ของเฮียค่ะ
ลูกแบบเมื่อกี้น้องคิดยังไม่ได้สแกนใช่ไหม
รับสแกนคนละครึ่งด้วยนะครับร้านนี้
รับด้วยค่ะ รับด้วยทุกโครงการเลย
ครับ ครับโอ้ทุกทุกโครงการ
รับทุกโครงการเลยค่ะมี Shopee ด้วยนะคะ
มีเครื่องนี้ด้วย
รับคนละครึ่งด้วยนะคะคุณลูกค้าใครที่มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ได้เลยนะคะ
ครับ
น้องพีชลูก
ถ้าเกิดว่าแก๊สไม่หมดจะไวกว่านี้ค่ะ
ครับจะไวกว่านี้
<laughs> จะทำไวกว่านี้เยอะเลย
ครับ
ลูกสาวของเฮียเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้แก๊สจะหมดแล้วฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมสองชุด
ยังไม่มาเลยนะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของน้องเขาแล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะค่ะขอบคุณนะคะลูกพี่คะ แล้วก็ต่อมาเป็นของคิดลูกหน่อไม้กระดับไม่เอา
ข้าวโพดนะครับวันนี้
แม่ขาแม่แม่รอไหมคะคิวยาวนะ
ค่ะ หน่อไม้กะหล่ำไม่เอา
หน่อไม้ก็มีนะ
มีค่ะลูกค้าชอบ
ครับ
หน่อไม้กะหล่ำไม่เอา
หาน้องปอยังเลยนะคะลูกใจเย็นนะ
เห็ดหูหนูครับวันนี้
น้องปอรวมทุกไส้เพิ่มอีกหนึ่ง
เห็ดหูหนูเห็ดเข็มทอง
ห้าสิบ
ตระกูลเห็ด
ครับตระกูลเห็ดนะฮะ
เอฟซีเดแก๊สหมด
สี่สิบป้าของน้องของน้องนั้นอะ
ห้าสิบห้าสิบค่ะ ลูกค้าพระรามสี่โรงพยาบาลมาวิถีก็มาที่นี่ค่ะ
เห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทอง
โอ้โห มา
มาที่นี่ด้วยค่ะ
มาไกลเลยนะฮะ
ค่ะมาไกลค่ะ
โอ้โห
ลาล่ามูฟส่งได้ค่ะ
เราละมูฟเราให้ลาล่ามูฟส่ง
ลาล่ามูฟ
ลาล่ามูฟไปส่ง
อืม
แกร็บก็ส่งได้นะคะ
ครับลาล่ามูฟก็สามารถสั่งได้ที่อะไรนะ
สั่งได้ค่ะ สั่งได้ เอาไลน์แมนค่ะ
เข้าไลน์แมนปุ๊บแล้วก็พิมพ์พิมพ์ว่าอะไรฮะ
ค่ะ ปากหม้อไส้ผักค่ะ
ปากหม้อไส้ผัก
ใช่แล้ว
ก็จะขึ้นเลย
ขึ้นเลยค่ะ
ครับ
ปอวันนี้ขอโทษนะลูก
เสร็จหรือยัง
ลูกจ๋าใส่ของน้องทิพย์ลูกน้องแล้วน้องปอทุกไส้น้องปอทุกไส้แล้วเดี๋ยวตามด้วยคุณนัทลูก คุณนัทเสร็จตามด้วยคุณชาย
น้ำมันก็หมดแก๊สก็จะหมดแล้วตอนนี้
ใส่
โอเคค่ะ
ทุกไส้ของน้องปอ น้องทิพย์ขอโทษนะลูก
ใช่ หน่อไม้ค่ะ
อันนี้หน่อไม้นะหน่อไม้
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้กระหล่ำใช่ไหม
กะหล่ำปลีค่ะ
กระหล่ำปี
กะหล่ำม่วง
อันนี้กระหล่ำม่วงด้วยนะครับ
ค่ะ น้ำจิ้มไม่ต่างน้ำจิ้มเดียวกันเลยค่ะลูกนอกจากว่าจะมีผู้สูงอายุจะไม่ให้กินค่ะค่ะเราจะมีน้ำ
กระหล่ำม่วง
มีเผ็ดกับไม่เผ็ดค่ะน้ำจิ้มแยกได้
โอ
อันนี้
นะคะ
้
เผ็ด
น้ำจิ้มมีสองอย่างเลยฮะ
อันนี้ไม่
เอาปกติก็คือเผ็ดเนาะ
ไม่เผ็ด
เผ็ดกับไม่เผ็ดน้ำจิ้ม
อันนี้ให้ผู้สูงอายุ
อันนี้ปกติเป็นกุ้ยช่ายเราเปลี่ยนเป็นกวางตุ้งนะคะ
คน อ่า
น้องปอขอโทษนะลูก
เห็ดหูหนูยอด
ขอโทษนะลูกนะ
เอ่อ มันแก้ว
มันเกียวนะครับตรงนี้
ขายเจด้วยค่ะพอหมดเจแล้วก็กลับมาขายมังสวิรัติเหมือนเดิมมังสวิรัติของเราก็จะเป็นน้ำจิ้มอีกรูปแบบ พร้อมกับ ค่ะไส้ก็ค่ะขายอยู่ขายทุกวันค่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวค่ะ
คุณนัท
แป๊บเดียว
คิวคุณนัทต่อนะคะคุณนัทรอนะคุณนัทไปไปเที่ยวก่อน
วันนี้ค่ะ ไปถ่ายตรงนู้นก่อนค่ะ
คุณนัทไปอยู่โดดเซเว่นก่อนแอร์เย็น เกรงใจมากเลยค่ะ สิบสามค่ะคุณแม่ ลูกสาวคะสแกนเลยค่ะลูก
เก้าสิบสอง สิบสามอันนี้เสร็จแล้วค่ะของคุณอาร์ม
ได้เลยค่ะต่อมาของคุณผู้หญิงเชิญค่ะ
ห้าสิบนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
เปิดเลยลูกเปิดเลยไม่ต้องเกรงใจค่ะไม่ซีเรียสลูกไม่ซีเรียสเอาเลย